อุ้ยทุกคนเนื้อรองพื้นเกลี่ยง่ายนะ เธอ หูดูในกล้องคือแบบเกินไปไหมอะเอาจริง 4U2 เกินไปไหม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับเนนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ เนจะมารีวิวรองพื้นกันอีกแล้วค่ะทุกคน รอบนี้นะคะ เป็นรองพื้นจาก 4U2 ค่ะ เขาเพิ่งออกรองพื้นมาใหม่ค่ะทุกคน โดยที่เขาเคลมว่ารองพื้นตัวนี้นะทุกคนเป็นรองพื้นที่ดีที่สุดจาก 4U2 เลยค่ะ พูดแล้วแบบน่าลองมากๆ โอเคทุกคน ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้แล้วนะคะว่ารองพื้นตัวใหม่ที่เขาเคลมมาเนี่ยจะดีตามที่เขาเคลมหรือเปล่าก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ว่าก่อนไปดูนะคะ ทุกคนขอคนละหนึ่ง Subscribe นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยกดแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ ไปดูรีวิวรองพื้นกันดีกว่าค่ะทุกคนไป โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเลยเนาะว่า 4U2 นะคะ เขาออกรองพื้นมาใหม่นั่นเองค่ะทุกคน อันนี้นะคะเป็น 4U2 Excellent Skin Full Coverage Foundation SPF 50 PA 4บวกไปเลยจ้า รอบนี้เป็นแบบ PA 4บวกเลยทุกคน อันนี้ก็คือแพคเกจจิ้งของเขา รุ่นนี้เป็น Full Coverage ด้วยนะคะ ก็คือแบบปกปิดติดทนอย่างนี้มาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำเคลมของทางแบรนด์ไว้ก่อน ซึ่งไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลย เพราะว่าเขาเขียนไว้ข้างกล่องอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็เขาบอกว่าจะเป็นคุมมันตลอดวัน มี SPF 50 PA 4บวก ปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ อันที่ 3 ก็คือปกปิดเรียบเนียน เพราะว่าเป็น full coverage เนาะ อันที่ 4 เขาบอกว่าเป็นหัว dropper ด้วย อันที่ 5 เขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อนะคะ ทีนี้แกะข้างในมานะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ คือ packaging น่ารักตลอดเลยอะ อันนี้แบบน่ารักมากอะดูดิ มันแบบ มันมินิมอล มันแบบปุกปิกมากเลยอะยอมใจ packaging เขาจริงๆ แล้วก็อย่างที่เขาบอกนะคะว่ามันเป็นหัว dropper เนาะ ใช้งานง่ายเวอร์ เดี๋ยวเนดา swatch ให้ดู อันนี้นะคะก็เป็นรองพื้นเนาะ3สีที่เนต swatch ไว้นะคะ สีแรกนะทุกคน สีนี้จะเป็นเบอร์ 03 นะคะ สี neutral เนาะ สีนี้จะเป็นเบอร์ 04 สี soft sand สีนี้จะเป็นเบอร์ 05 สี honey beige นะคะ เดี๋ยวเนตอาจจะลองลงเบอร์ 3 ก่อนอย่างเงี้ยทุกคน แต่ว่าเบอร์ 3 มันก็จะขาวกว่าผิวนิดนึงอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าลองแล้วมันลอยอย่างเงี้ยอาจจะแบบผสมอีกทีนึง โอเคค่ะ ไป งั้นเดี๋ยวเราไปลองรองพื้นกันดีกว่าค่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเน่จะลงเบอร์ 03 นะทุกคน ก็อันนี้เน่ลองใช้แบบกับ dropper แบบแค่หยดเดียวก่อนนะคะ คือวันนี้เดี๋ยวเน่จะลงเป็น 2 แบบให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือลงด้วยฟองน้ำเหมือนกันทั้งสองข้างแหละ แต่ว่าข้างหนึ่งอ่ะก็คือจะเซตแป้งกับอีกข้างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวจะลองแบบไม่เซตแป้งให้ดู ว่าผลลัพธ์ออกมามันจะแบบแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่าแบรนด์นะเขาเคลมว่าคุมมันอะไรเงี้ยใช่ปะเดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าไม่เซตแป้งอ่ะแบบจะคุมมันได้มากน้อยแค่ไหน อุ๊ยทุกคนเนื้อรองพื้นเกลี่ยง่ายนะ แล้วก็แห้งไวด้วยนะคะ แต่คือแบบคำว่าแห้งไวก็คือไม่ได้บอกว่าแบบไม่โอเคนะ ก็คือหมายถึงว่ามันแบบซึมเข้าผิวไวอะไรเงี้ย เกลี่ยง่ายมากอะดูดิ แป๊บเดียวอะได้แล้วอะ มา อันนี้เปรียบเทียบให้ดูครึ่งหน้าก่อนนะคะ ไม่ต้องบอกเนอะว่าข้างไหนลงแล้ว <laughs> เห็นได้ชัด ก็คือเป็นข้างนี้นะคะ ข้างขวาเนาะ เป็นข้างที่ลงแล้วนะคะ เห็นไหมทุกคนดูดิ คือเป็น full coverage จริง แต่แบบไม่ได้รู้สึกหนักหน้าเลยเนาะ แล้วก็มันให้ความรู้สึกบางเบานะ แต่ว่ามันปกปิดอยู่นะ อันเนี้ยเน่อะลงบางๆ อย่างที่บอกว่าลงแค่1หยด dropper นะคะ แล้วก็ลองลงกับครึ่งหน้า เทียบกับฝั่งที่ไม่ได้ลง ก็จะเห็นได้เลยว่าปกปิดแบบรอยสิวได้ แทบจะไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์เลย คือจริงๆไม่ต้องใช้แหละ ถ้าแบบบิวอีกรอบนึงอะก็คือไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์แล้ว แล้วก็รอยคล้ำใต้ตาอย่างเงี้ย ก็ปกปิดได้อยู่นะทุกคน นี่ขนาดเน้นลงแบบบางๆนะ ไม่ได้ลงหนามาก คือเน่อะช่วงเนี้ยรักษาสิวอยู่เนาะ คือผิวแบบตรงเนี้ยค่อนข้างมีความแห้งนะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องอาจจะเห็นหรือเปล่า แต่ว่าตัวจริงอะมันจะมีแบบ คราบๆตรงเนี้ยนิดนึง แต่ว่า ก็ได้อยู่นะ ไม่ได้แบบโหหน้าแห้งผากเป็นรอย เพราะว่าเน่เลเซอร์มานะคะ ตรงเนี้ยผิวมันเลยจะค่อนข้างแห้งมากๆ แต่ว่าตรงอื่นอย่างเงี้ยก็คือแบบไม่ได้มีปัญหาอะไร เดี๋ยวลงทางหน้าให้ดูดีกว่าค่ะ โอเค นี่นะคะ ลงเสร็จแล้วเนาะ ทั้งสองด้าน เธอ มันให้ผิวสวยมากเลยอะ หูดูในกล้องคือแบบหน้าผากก็คือเงามาก ตรงนี้ก็คือแบบ คือตรงที่แสงตกกระทบอะ คือเงาหมดเลยอะ อย่างที่บอกนะคะ เดี๋ยวลงแป้งข้างเดียวเนาะ ก็เดี๋ยวเน้นลงแป้งข้างนี้แล้วกัน แค่ข้างเดียวครึ่งหน้า จะได้เปรียบเทียบกันว่าข้างที่แบบไม่มีรองพื้น เอ้ยไม่ใช่ ข้างที่ไม่ได้ลงแป้งอย่างเงี้ย มันแบบจะทำหน้าที่คุมมันได้ดีไหม กับข้างที่เราแต่งหน้าปกตินะคะ ก็คือลงแป้งตามปกติ แบบไหนจะคุมมันได้ดีกว่ากัน โอเค เดี๋ยวเจอกัน หลังแต่งหน้าค่ะ เย้ แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะทุกคน ก็โอเค เดี๋ยวเราออกไปทดสอบกันดีกว่าค่ะว่ารองพื้นนะคะ จะปกปิดติดทนคุมมันตามที่เขาเคลมไว้หรือเปล่ากันน้ำกันเหงื่ออย่างนี้นะคะ ไปทดสอบกัน 8 ชั่วโมงเลยค่ะวันนี้ อ่ะ ทุกคนอัปเดตให้ดูค่ะ อันนี้หน้า 5 ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็เนาะจะเห็นได้ว่าดูดิ ยังแบบ ผิวยังดีอยู่เลย นี่บอกเลย แม้ว่าตรงนี้จะแห้งนะคะ แต่ก็ยังดีอยู่ ฮัลโหล ครบ 8 ชั่วโมงแล้วค่ะทุกคน จริงๆไม่ใช่ 8 แหละ เกือบๆ 9 ชั่วโมงแล้วเนี่ย เพราะว่าตอนนี้จะ 4 ทุ่มแล้วนะคะ ก็มาอัปเดตหน้ากันดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ดูหน้าโดยรวมแบบไกลๆก่อน1ทีจะเห็นได้ว่ารองพื้นก็คือยังเลิศมากอยู่เลยนะคะ มีความมันเกิดขึ้นบนหน้าแหละ เพราะว่า 8 ชั่วโมงแล้ว แต่แบบใดๆก็คือยังคงมีความเล่นแสงแล้วแบบเงากึบเลยนะคะ ด้านนี้เป็นด้านที่ลงแป้ง ด้านนี้เป็นด้านที่ไม่ได้ลงแป้งนะคะ หน้าตรงก็คือมันเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่มากนะทุกคนถ้าถามอะด้านขวาเทียบกับด้านซ้าย ถ้าดูด้วยตาเปล่านะทุกคนไม่รู้ว่าแบบในกล้องจะเห็นชัดมากแค่ไหนเนาะก็ไม่ต่าง ระหว่างด้านที่ลงแป้งกับด้านที่แบบไม่ได้ลงแป้ง คือไม่ต่างเลย มีความมันแบบพอๆกันนะคะ คือจะบอกว่าตอนนี้ผิวแบบ เพี้ยนหนักมากขั้นสุดอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราอะไปทำเลเซอร์มาใช่ป่ะทุกคน เพราะฉะนั้นหน้าผากอะมันก็จะไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ มันก็จะเป็นแบบเหมือนผิวเราปกตินะ เพราะว่าเราอะไม่ได้ทำเลเซอร์ข้างบนเยอะ แต่ว่าตรงแก้มอะมันค่อนข้างจะแห้งมากๆ เพราะว่าตรงเนี้ย จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ ที่มันเป็นคราบรองพื้นนิดนึงอย่างเงี้ย เพราะว่าเนตรหน้าแห้งมาก มันก็เลยแบบค่อนข้างเป็น แล้วข้างเนี้ยจะหนักกว่า เพราะฉะนั้นเหมือนโดยรวมออกมาแล้วอะมันก็เลยไม่ได้แบบมันมากขนาดนั้น แต่ถ้าตรงเนี้ยคือผิวปกติที่ไม่ได้โดนเลเซอร์ ก็จะเห็นได้ว่ามันก็ไม่ได้มันมากอยู่ดี คือคุมมันได้แบบค่อนข้างดีมากเลยอะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญก็คือแม้ว่าเนี่ยจะผ่านไปแบบ8จนเกือบ9ชั่วโมงแล้วอะคือผิวไม่ได้ drop ลงเลย จะบอกว่าวันนี้แม้ว่าเราอะจะแบบไม่ได้ออกไปตากแดดขนาดนั้น แต่ว่า เราไปกินบาร์บีคอนมาทุกคน คือไอแบบพวยพุ่งมากเข้าหน้าอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเนซับหน้าให้ดูดีกว่านะคะ ว่าความมันมันจะออกมาแบบ เยอะประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวลองหน้าข้างนี้ก่อน ข้างนี้ก็คือข้างที่ลงแป้งแล้ว อันเนี้ยซับแค่ครึ่งหน้าก่อน แค่นี้เองอะ มันน้อยมาก อันนี้ครึ่งหน้าก็คือไม่ถึงครึ่งแผ่นด้วย อันนี้คือข้างที่ลงแป้งแล้ว เดี๋ยวเรามาดูข้างนี้กันเนี่ย อันนี้เป็นรองพื้นเพียวๆที่ไม่ได้ลงแป้ง นี่นะคะ คือสิ่งที่ได้ เฮ้ยแบบ เกินไปไหมอะ เอาจริง 4U2 เกินไปไหม คือแบบเธอรองพื้น 399 บาทอะ แต่แบบดูคุณภาพดิ คือความมันออกมาแค่เนี้ย เฮ้ยมันเกินเรื่องมากจริงๆอะ เฮ้ยดีอะ เฮ้ยพูดไปก็จะหาว่าอวย แบบมันดีอะ ดีมากเลยอะ เนี่ยความมันออกมาแค่เนี้ย นี่คือแบบหน้าที่ไปกินบาร์บีคอนมาแล้วด้วยนะ เอาจริงๆ อ่ะ มาซูมชัดๆอีกหนึ่งแมท อันนี้ก็คือหน้าหลังจากที่ซับความมันออกไปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าผิวนะก็ยังคงแบบ สภาพแบบดีอยู่อะ คือแบบใครนะจะไปแบบปาร์ตี้หรืออะไรนะ โห ใช้รองพื้นตัวนี้ก็คืออยู่ได้ยาวมากอะ เติมแก้มเติมไฟอีกหน่อยอะ ดูดิ เฮ้ยเกินเรื่องเกินราวมากไปจริงๆอะ กับราคาที่เขาขายอะ อ่ะโอเคค่ะทุกคนก็วันนี้เนาะก็จะประมาณเท่านี้นะคะของตัว 4U2 นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ ก็หาซื้อได้ตาม Shopee Lazada นะคะ หรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะทุกคนก็พวก EVEANDBOY อะไรเงี้ยตามเคาน์เตอร์ของ 4U2 นะคะ ก็มีได้เห็นตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ราคา 399 บาท คุณภาพแบบ ดี เธอต้องไปตามจริงๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ไปแล้วสรุปโดยรวมก็คือย้ำอีกทีว่าชอบมากอันเนี้ยแบบให้ผิวสวย ผิวดี แล้วก็ปกปิดเรียบเนียนแต่ว่า บางเบาทำได้ยังไงจริงๆ ออกของมาดีทุกอย่างได้ยังไงในราคาแค่นี้ งงจริงๆ ก็โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้นะคะ เนตรไปแล้วไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ที่สำคัญเลยทุกคน Subscribe เราไม่ขึ้นเลยอะ <laughs> ทุกคนกด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย